ถ้าคุณชอบเรื่องผีที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณอุ้มครับ คุณอุ้มเล่าว่าก่อนที่อุ้มจะเล่าถึงเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นกับอุ้มเมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็ก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่หาข้อพิสูจน์และคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ อุ้มขอเล่าถึงประวัติครอบครัวอุ้มแบบคร่าวๆก่อนเพื่อจะได้เข้าใจในสถานการณ์หรือเรื่องราวบางอย่าง ถ้าจะให้นับเรื่องสายเลือดชาติพันธุ์ของอุ้ม ต้องบอกว่าอุ้มเนี่ยมีเชื้อสายของชาวมอญอยู่เสี้ยวหนึ่ง เพราะคุณแม่ของอุ้มเป็นลูกครึ่งเชื้อสายไทยกับเชื้อสายมอญ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่าชาวมอญเนี่ยจะมีประเพณีวิถีปฏิบัติที่ค่อนข้างจะเคร่งครัด ยิ่งเป็นเรื่องการให้ความเคารพของผีบรรพบุรุษด้วยแล้ว ยิ่งไม่ต้องถามถึงเหตุผลหรือคำอธิบายใดๆ แต่ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่เคยทำมายังไงก็ต้องทำมาอย่างนั้นโดยไม่ต้องถามถึงเหตุผล แต่คุณยายของอุ้มท่านมาแต่งงานกับคุณตา ซึ่งเป็นคนไทยแท้ๆ ดังนั้นพอคุณยายท่านแต่งงานออกเรือนมาแล้วท่านก็เหมือนเป็นคนอื่นสำหรับตระกูลเดิมของท่าน เรียกว่าขาดจากสายตระกูลเดิมไปแล้ว และอีกอย่างคุณตาอุ้มท่านก็เป็นคนหัวสมัยใหม่ ดังนั้นพอคุณยายมาอยู่กับคุณตา ข้อปฏิบัติบางอย่างก็ไม่ได้เคร่งครัดมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องไปบ้านคุณยายทวดที่จังหวัดราชบุรี ก็จะมีข้อห้ามข้อปฏิบัติเยอะแยะมากมายจนดูวุ่นวายไปหมด ยกตัวอย่างเช่นตอนอุ้มเรียนอยู่ประมาณชั้นป สาม ตอนนั้นคุณยายทวดเสียชีวิตด้วยโรคชรา ครอบครัวของอุ้มก็ต้องไปร่วมงานศพของคุณยายทวดด้วย ในสมัยนั้นตุ๊กตาบาร์บี้กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มของเด็กผู้หญิง ตัวอุ้มเองก็มีตุ๊กตาบาร์บี้ที่คุณพ่อซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด อุ้มก็อยากจะเอาไปอวดลูกพี่ลูกน้องที่ราชบุรี แต่คุณแม่ไม่ให้อุ้มเอาตุ๊กตาบาร์บี้ไปด้วย โดยที่ตอนนั้นคุณแม่ให้เหตุผลว่าถ้าเอาตุ๊กตาไปด้วยแล้วทำหาย หรือว่าลืมเอากลับมาด้วย คุณแม่จะไม่ซื้อให้อีก คือตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยมันมีราคาค่อนข้างแพง ดังนั้นอุ้มก็กลัวคำขู่ของคุณแม่ก็เลยไม่กล้าเอาไปด้วย พิธีศพของคุณยายทวดค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายพอสมควร เพราะคุณยายทวดท่านมีเชื้อสายมอญอยู่เต็มตัว เอาคร่าวๆที่อุ้มพอจะจำได้ก็คือ ศพของคุณยายทวดจะนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ไม่ได้ใส่ไว้ในโลงศพ ตอนนั้นบอกเลยว่าน่ากลัวมาก อุ้มแทบไม่กล้าเข้าไปกราบศพของยายทวดเลย ถึงแม้ว่าร่างของท่านจะดูเหมือนคนแก่ที่นอนหลับอยู่บนเตียงแคร่ไม้ไผ่ แต่ในเมื่ออุ้มรู้อยู่แก่ใจว่าท่านตายไปแล้ว มันก็อดที่จะรู้สึกกลัวไม่ได้ อุ้มจำได้ว่าอุ้มถามแม่ว่าทำไมไม่เอาร่างของยายทวดไปไว้ในโลงศพ เหมือนงานศพแถวบ้านของเรา แม่ก็บอกกับอุ้มว่า คนที่นี่เขาเชื่อว่าการเอาโลงศพเข้าบ้านมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เขาไม่ทำกันหรอก ก็เป็นความเชื่อที่อุ้มรู้สึกว่าแปลกมาก แต่เชื่อไหมว่า ศพของคุณยายทวดที่นอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ถึงสามวันสามคืน ก่อนจะถูกเคลื่อนย้ายออกจากบ้านนั้น ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาเลย ตอนนั้นอุ้มต้องอยู่ที่นั่นหลายวัน และทุกครั้งที่อุ้มมองไปที่ศพของยายทวด อุ้มจะรู้สึกกลัวมาก ในใจนี่คิดจินตนาการไปขนาดที่ว่า ถ้าคุณยายทวดท่านลุกขึ้นมานั่งเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะ เป็นความคิดจินตนาการของเด็กขี้กลัวคนหนึ่งเท่านั้น และภาพร่างไร้วิญญาณของยายทวดที่นอนแน่นิ่งบนแคร่ไม้ไผ่ ยังคงติดตาอุ้มมาถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นในงานศพของยายทวดในวันสุดท้าย ช่วงบ่ายเป็นเวลาที่ต้องเคลื่อนศพของยายทวดลงจากบ้าน เพื่อนำมาใส่ในโลงศพที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ด้านล่าง อุ้มจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้ แต่จำได้คร่าวๆว่า เขาจะเอาส่วนเท้าเนี่ยลงไปก่อน ที่จำได้ เพราะตอนเคลื่อนศพเขาพูดกันเสียงดังว่าเอาเท้าลงเอาเท้าลง และก็มีคนโยนหม้อดินเผาลงพื้นให้หม้อแตกด้วย อุ้มนี่ตกใจเสียงหม้อแตกจนสะดุ้ง จังหวะที่อุ้มตกใจหันมองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลังอยู่นั้น ปรากฏว่า ขณะที่อุ้มหันหลังกลับไปมองในตัวบ้าน อุ้มเห็นคุณยายทวดท่านยืนมองพวกเราอยู่บนบ้าน ตอนนั้นอุ้มขนหัวลุกไล่ลงไปจนถึงขา แล้วอุ้มก็รีบวิ่งไปกอดคุณพ่อ แต่อุ้มไม่ได้เล่าเรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะ อุ้มมาเล่าให้พวกท่านฟังก็ตอนที่อุ้มโตแล้ว คุณแม่ก็เลยบอกว่า คนมอญมีความเชื่อว่าขณะที่จูงศพออกจากบ้านห้ามเหลียวหลัง อุ้มก็ถึงบางอ้อเลย เพราะอย่างที่บอกว่าอุ้มมาเล่าเรื่องนี้ตอนที่โตแล้ว ตามความเข้าใจของอุ้มก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นคนจิตอ่อนเหลียวหลังไปมองแล้วเจอแบบอุ้ม มีหวังได้วุ่นวายกันทั้งงาน นี่ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะ แต่เป็นความคิดส่วนตัวว่าน่าจะประมาณนี้ หลังจากที่คุณยายทวดท่านจากพวกเราไปได้ประมาณ สองสาม ปี อุ้มก็ได้กลับไปที่ราชบุรีครั้ง โดยการไปครั้งนั้นคือต้องไปร่วมงานศพของตาเล็ก ซึ่งท่านเป็นน้องชายแท้ๆของคุณยายของอุ้ม ตอนนั้นอุ้มเรียนชั้นป หก ก็เริ่มโตแล้วล่ะ ก่อนที่จะไปอุ้มก็ถามคุณแม่ก่อนเลยว่า เขาจะเอาศพคุณตาเล็กไว้บนแคร่เหมือนศพของคุณยายทวดหรือเปล่า อุ้มไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่เลย อุ้มกลัว คุณแม่บอกว่างานศพของคุณตาเล็กจัดขึ้นที่วัด เพราะว่าคุณตาเล็กท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ไม่ได้เสียชีวิตที่บ้าน คือตามความเชื่อของคนทางนั้น คือถ้าไม่ได้ตายแบบปกติในบ้าน เขาห้ามเอาศพเข้าบ้านอย่างเด็ดขาด พอได้ยินคำตอบแบบนั้นอุ้มก็โล่งใจไป การไปครั้งนี้อุ้มมีเป้าหมายที่ว่า จะต้องเอาตุ๊กตาบาร์บี้ไปอวดลูกพี่ลูกน้องที่ราชบุรีให้ได้ เพราะครั้งที่แล้วไม่ได้เอาไปด้วยแถมไปโม้ไว้ซะเยอะเลย อุ้มก็แอบเอาตุ๊กตาบาร์บี้ใส่กระเป๋าเป้สะพายหลังไปด้วย โดยที่ไม่ได้บอกคุณแม่ พอไปถึงราชบุรี พวกเราเข้าไปที่บ้านของยายทวดก่อน อุ้มเอากระเป๋าเป้ของตัวเองไปวางไว้ในห้องนอนข้างๆกระเป๋าของคุณแม่ และจากนั้นพวกเราก็พาไปที่วัด การตั้งศพไว้ที่วัดนี่ก็ดีเหมือนกัน เพราะจะสามารถเอาศพใส่ในโลงศพได้เลย มันเลยไม่น่ากลัว หลังจากที่เคารพศพของคุณตาเล็กเสร็จเรียบร้อย เราก็กลับเข้าบ้านกัน อุ้มรีบวิ่งเข้าไปในห้องนอนที่เราจะนอนกันในคืนนี้ เพื่อไปเอาตุ๊กตาบาร์บี้ที่อยู่ในกระเป๋ามาอวดเด็กๆผู้หญิงที่เป็นญาติกัน แต่ปรากฏว่าพอไปถึงในห้อง กระเป๋าเป้อุ้มถูกเปิดทิ้งเอาไว้ และตุ๊กตาบาร์บี้ก็หายไป ตอนนั้นอุ้มตกใจมาก รื้อกระเป๋าอยู่เป็นสิบรอบ เดินหาจนทั่วห้องก็ไม่เจอ คือทั้งเสียใจทั้งโกรธ คิดว่าต้องมีคนมาขโมยไปแน่ๆ แต่จะไปบอกคุณแม่ก็ไม่ได้ เพราะคุณแม่เคยห้ามแล้วว่าไม่ให้เอามาด้วย วันนั้นคุณแม่เองก็จับสังเกตได้ถึงความผิดปกติของอุ้ม คุณแม่พยายามถามตลอดว่าเป็นอะไร อุ้มไม่กล้าบอกความจริง สุดท้ายก็เลยตอบโกหกตัดบทไปว่า นึกขึ้นได้ว่ามีการบ้านแต่ไม่ได้เอามาด้วย คืนนั้นตอนที่หลับไป อุ้มฝันเห็นตุ๊กตาบาร์บี้ของตัวเองถูกเอาไปยืนพิงไว้ที่เสาผี เสาผีเป็นชื่อเรียกของเสาต้นหนึ่งในบ้าน ซึ่งเป็นเสาที่มีหิ้งเก็บหม้อผีบรรพบุรุษอยู่ อุ้มก็เดินเข้าไปจะไปหยิบเอาตุ๊กตาของตัวเอง ปรากฏว่าตุ๊กตาบาร์บี้ของอุ้มขยับตัวได้ และกำลังปีนขึ้นไปบนเสาผี ในฝันนั้นอุ้มรู้สึกกลัวมาก กลัวจนใจเต้นแรง แค่พริบตาเดียวตุ๊กตาตัวนั้นก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนหิ้ง ตุ๊กตาตัวนั้นค่อยๆหันหน้ามองที่อุ้มแล้วฉีกยิ้มกว้าง จากนั้นหัวของตุ๊กตาก็หลุดจากตัวและตกลงมาที่พื้น อุ้มก็ตกใจสะดุ้งตื่น รู้สึกว่าฝันเหมือนจริงมาก เพราะว่าอุ้มรู้สึกกลัวจริงๆ อุ้มมองไปที่กระเป๋าเป้ของตัวเองที่วางอยู่ตรงมุมห้อง ปรากฏว่ากระเป๋ามันเปิดอยู่แล้วมีบางสิ่งบางอย่างโผล่ออกมา อุ้มพยายามเพ่งมองไปที่มุมห้อง ซึ่งมีแสงไฟสลัวๆจากไฟหน้าบ้านส่องเข้ามา ทำให้มุมห้องนั้นไม่ได้มืดสนิท อุ้มก็เห็นว่าเป็นขาของตุ๊กตาบาร์บี้โผล่มาจากในกระเป๋า ตอนนั้นรู้สึกสับสนไปหมด เพราะเพิ่งฝันเรื่องน่ากลัวเกี่ยวกับตุ๊กตา แต่อีกใจหนึ่งก็ดีใจที่เจอตุ๊กตาที่หายไป อุ้มนอนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งเพื่อตัดสินใจว่าจะไปดูที่กระเป๋าเป็นตุ๊กตาจริงหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นตุ๊กตาจริงๆ อุ้มจะได้รูดซิปปิดกระเป๋าเอาไว้ ก่อนที่คุณแม่จะมาเห็นว่าอุ้มแอบเอาตุ๊กตาบาร์บี้มาด้วย ความที่กลัวว่าจะถูกคุณแม่ดุ อุ้มก็ค่อยๆลุกจากที่นอน แล้วคลานไปที่กระเป๋าเป้อย่างเบาที่สุด พอเห็นว่าเป็นขาของตุ๊กตาบาร์บี้จริงๆ อุ้มก็ค่อยๆรูดซิปปิดกระเป๋า แล้วคลานกลับมานอน เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราก็เก็บของขึ้นรถเตรียมจะกลับบ้าน ครั้งนี้อุ้มไม่ได้อยู่ถึงวันงานสุดท้าย เพราะว่าคุณพ่อของอุ้มลางานไม่ได้ ก่อนจะกลับ เราก็แวะไปกราบศพของคุณตาเล็กที่วัดก่อน จากนั้นก็เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดนครปฐม อุ้มนั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสารด้านหลังของคุณแม่ และเอากระเป๋าเป้วางที่พื้น พอรถเคลื่อนออกจากวัด อุ้มก็เปิดกระเป๋าเป้ออกเพื่อดูว่าตุ๊กตาบาร์บี้ยังอยู่หรือเปล่า อุ้มเห็นว่าตุ๊กตาอยู่ในสภาพที่อุ้มเห็นเมื่อคืน นั่นก็คือขาชี้ขึ้นด้านบน อุ้มเลยค่อยๆขยับตุ๊กตาให้ขาลงไปอยู่ข้างล่าง ปรากฏว่า พอขยับเอาส่วนขาลงไป อุ้มจึงเห็นว่าหัวของตุ๊กตาบาร์บี้หายไป ซึ่งถ้าใครเคยเล่นตุ๊กตาบาร์บี้จะรู้ดีว่าตุ๊กตามันถอดหัวได้ อุ้มเข้าใจว่าหัวคงหลุดอยู่ในกระเป๋า ก็เลยล้วงมือเข้าไปควานหา แต่หายังไงก็หาไม่เจอ มันทำให้อุ้มนึกถึงความฝันเมื่อคืน จากนั้นอุ้มก็คิดถึงแต่เรื่องตุ๊กตาบาร์บี้ตลอดการเดินทาง พอถึงบ้าน อุ้มก็รีบขึ้นไปบนห้องนอน เทของในกระเป๋าเป้ออกมาจนหมด แต่ก็ไม่เห็นหัวของตุ๊กตาบาร์บี้ ตอนนั้นทำใจว่าคงไม่ได้คืนแล้วแน่ๆ อุ้มก็เอาตุ๊กตาที่เหลือแต่ตัว มาวางไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือ จากนั้นก็ลงไปอาบน้ำ กว่าที่อุ้มจะกลับเข้าห้องนอนมาอีกครั้งก็เกือบๆจะสามทุ่ม อุ้มกลับเข้ามาในห้องนอนก็เห็นว่าที่โต๊ะเขียนหนังสือไม่มีตุ๊กตาบาร์บี้อยู่แล้ว เข้าใจว่าคุณแม่อาจจะมาเห็น แล้วท่านคงจะเก็บไป แต่ถ้าคุณแม่มาเห็นทำไมถึงไม่เอาตุ๊กตาตัวนั้นไปถามอุ้มว่าหัวของมันหายไปไหน อุ้มยืนคิด แล้วมองไปที่โต๊ะหนังสือครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินไปล้มตัวลงนอนบนเตียง ในหัวอุ้มมีแต่เรื่องของตุ๊กตาเต็มไปหมด อุ้มนอนคิดเรื่องตุ๊กตาจนกระทั่งหลับไป กลางดึกคืนนั้นอุ้มตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียง ตึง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  เหมือนเสียงคนเคาะประตู อุ้มคิดว่าเป็นคุณแม่ก็เดินงัวเงียไปเปิดประตู พอเปิดประตูออกกลับไม่เห็นใคร คราวนี้เสียงก็ดังขึ้นมาอีก แต่เสียงที่อุ้มได้ยินมันไม่ได้มาจากข้างนอก มันดังมาจากในห้องนอนของอุ้มเอง อุ้มสอดสายสายตามองไปรอบๆ ถึงได้รู้ว่าเสียงตึงตังที่อุ้มได้ยินนั้นมันดังมาจากตู้เสื้อผ้า ตอนนั้นยอมรับว่ากลัวนะ แต่นี่เป็นห้องนอนของเรา ซึ่งเราอยู่มาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่เคยมีอะไร อุ้มคิดว่ามันอาจจะมีตัวอะไรเข้าไปในนั้น และออกไม่ได้ก็ได้ อุ้มตัดใจเดินเปิดตู้เสื้อผ้า สิ่งที่อุ้มเห็น นอกจากเสื้อผ้าของอุ้มแล้ว มันมีสิ่งแปลกปลอมปะปนเข้ามาอยู่ในตู้ นั่นก็คือตุ๊กตาบาร์บี้ไม่มีหัว อุ้มถึงกับตกใจผงะถอยหลังที่เห็นตุ๊กตาตัวนี้มาอยู่ที่ตู้เสื้อผ้า ขณะที่อุ้มกำลังจ้องมองที่ตุ๊กตาตัวนั้นด้วยความรู้สึกกลัว จู่ๆตุ๊กตาตัวนั้นมันก็ก้าวขาเดินได้เอง และตกลงมาที่พื้น พออุ้มเห็นอย่างนั้น อุ้มก็ร้องกรีดดังลั่น แล้ววิ่งออกจากห้องนอนของตัวเองไปเคาะประตูห้องนอนของพ่อกับแม่ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ตกใจที่เห็นอุ้มวิ่งมาเคาะประตูกลางดึก คำแรกที่อุ้มพูดตอนเห็นหน้าคุณพ่อกับคุณแม่ ช่วยด้วย หนูโดนผีหลอก ผีตุ๊กตาหัวขาดมันอยู่ในห้องของหนู พอพูดจบ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ปลอบใจ แล้วพาอุ้มเข้าไปในห้องนอน อุ้มต้องสารภาพกับคุณพ่อคุณแม่ว่า อุ้มแอบเอาตุ๊กตาบาร์บี้ไปที่บ้านคุณยายทวดด้วย เพราะอุ้มคิดว่ามันต้องเกี่ยวกันแน่ๆ แล้วมันก็เป็นอย่างที่อุ้มคิด คือคนมอญมีวิถีปฏิบัติว่าห้ามเล่นตุ๊กตา หรือรูปปั้นที่มีรูปร่างเป็นคน เพราะเชื่อว่าอาจทำให้มีดวงวิญญาณเข้าไปสิงสู่ในตุ๊กตา หรือรูปปั้นนั้นได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นทำเอาวุ่นวายไปหมด เพราะเราต้องขอให้คุณตาใหญ่ ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของคุณยาย มาช่วยอัญเชิญดวงวิญญาณของผีบรรพบุรุษกลับไปอยู่ที่ราชบุรีให้ แล้วก็ต้องทำนั่นทำนี่อีกเยอะแยะมากมาย ไม่อย่างนั้นแล้ว อุ้มอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตก็เป็นได้ นี่แหละโทษฐานที่ไม่ยอมฟังคำเตือนของคุณแม่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ